อืม เอาแบบตรงนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดูข้างนู้น ดูข้างนู้นเป็นหลัก วิธีลอกแบบ Ford Ford Ranger โหสัน สันนี่ทำยากครับ เนี่ยสัน ต้องวัดจากนู้นนะครับนู่นวัดจากไอ้ทางนู้นมานะจากไอ้ข้างบนนั่นนะมานี่ มาถึงตรงนี้นะ นี่วัดตรงนี้นะให้มันเท่ากันสองข้างนะ วัดจากนู้นเหมือนกันนะ สันมานะครับสัน ตรงนี้สันจะสุดสันจะมาทะลุนี่เลยถึงนี่เลยนะ สันนี่นะ สันทะลุเนี่ยอันนี้ไม่ถึงอันนี้อันนี้ถึงแค่ตรงนี้หมดหาย ตรงนี้หายครับมาแค่มาแค่ตรงนี้หายแล้วสัน ตรงนี้เรียบ ตรงนี้นิดหนึ่งมีสันนิดหน่อยหนึ่ง มันจะยุบลงตรงนี้ ลอกแบบ ที่ลอกแบบลอกไงลอกแบบเห็นไหม ลอกแบบเนี่ย มาไก่จุดนี้ไว้ก่อนจุดสีน้ำเงินนะครับ เห็นไหม เอออย่างเงี้ย มันมาถึงนี่เลยนะไอ้โค้งๆเนี่ยไอ้โค้งๆเนี่ยมันจะมาชนตรงนี้เนี่ยตรงไอ้เนี่ยเนี่ย มันจะไหลยาวมาเนี่ยถึงเนี่ย เนี่ยมาอยู่นี่นะโค้งโค้งเป็นรูปใบพัดอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้เลยตัวนี้ครับอย่างนี้เลยตัวนี้ เนี่ยอย่างนี้เลย มันจะโค้งเนี่ยยาวมาถึงเนี้ย วัดจากนู่นจากประตูนะมาถึงประตูนะมาถึงตรงนี้เลยนี่นะ ลอกแบบฟอร์ดครับ มีข้างล่างตรงนี้เป็นโค้งตรงนี้ มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ มีห้ามีหกช่องครับหกหกช่องนะ ข้างล่างเป็นสี่เหลี่ยม สองสามสี่ตรงนี้โค้งครับตรงนี้ตรงนี้จะแหลมมากตรงนี้แหลมแหลมข้างหลังไม่แหลมนะข้างหลังข้างหลังจะทู่ ตรงนี้จะแหลมมากแต่ข้างหลังไม่แหลมเท่าไหร่ ออกแบบมาทำตามยากมากเลยฟอร์ด เดี๋ยวดูข้างนี้ ลอกแบบได้แล้วก็มาทางนี้ครับ เอาแบบที่เราลอกมาเมื่อกี้นะครับมาใส่ทางนี้แบบลอก เราก็แปะเข้าไป อย่างนี้เห็นไหมเนี่ย สันจากนู้นเนอะจากนู้นเลยสันมัน เห็นไหมจากไอ้นี่มาไล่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 มานี่ มันจะมาถึงตรงนี้เลยสัน ตรงนี้ต้องเสมอครับตรงนี้นะ ตรงนี้ต้องเสมอ ตรงนี้เสมอ ตรงนี้เสมอครับจากนี้มา จุดนี้ด้วย น้ำ อืมตรงนี้เสมอนะครับเรียบ เอาโซ่ก่อน โซ่ก่อน ออกก่อนโซ่ออกก่อน แล้วค่อยดึงใหม่ อืม อืม สวยงามทีนี้ครับ นะโซ่ออกแล้วตอนนี้ นี่ครับ โอ้ ยาวถึงนี่เลย ตรงนี้เป็นโค้งครับตรงนี้โค้งเนี่ย จากนี้นะจากนี้มาเนี่ยโค้งเนี่ย เห็นไหมสวยงาม ไอ้ตรงนี้จะเรียบตรงนี้ดึงขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงตรงนี้ขึ้นมานิดนึงตรงนี้มันยุบลงไป ทางนู้นได้แล้วครับทางนู้นได้แล้ว สันนี่แหลมกันไป ตรงนู้นยังไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้ยุบไปเลย ต้องดึงขึ้นมานิดนึง ตรงนี้ต้องตีลงหน่อยอันนี้ได้ตรงกลางได้ ต้องเล็งยาวๆมานู่นนะครับนู่นนะไปข้างหลังเลยนะมันไปถึงประตูหลังอ่ะตัวนี้นะตัวแหลมๆอ่ะ โอ้โหแสบมากเลยฟอร์ด นี่นะครับ อืม ตรงนี้ได้อย่างงี้ เห็นไหมเห็นแล้วสวยงามครับ ไอ้โค้งเนี่ยมันจะมาถึงนี่เนี่ยโค้งนี่นะมันจะมาเล็งมาถึงตรงนี้นะถึงตรงนี้ในโค้งเนี่ย ต้องอยู่งี้ทำหลัก นี่นะครับ โค้งนี้นะ มันเล็งมาถึงอันนี้ไอ้นี้จะลง ตรงนี้จะลงมาไอ้ตรงนี้ไม่มีมีไม่ถึงแค่ตรงนี้แล้วก็หาย มันจะรับจากข้างบนลงมาตรงนี้นี่ต้องสูงนิดหนึ่งนี่ต่ำไปต้องสูงอีกเดี๋ยวดึงนี่ออกมาหน่อย ดึงตรงนี้ออกมานิดหนึ่ง ต่ำไป อันนี้จะทุบเอาไม่ยากอันนี้ง่าย อืมฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด อันนี้ไม่ยากหรอกอันนี้ง่ายอยู่ ถอดได้หรือเปล่าไม่รู้โอ้ออกแบบมา แสบมากเลยฟอร์ดสองจุดสองครับ